กับซีรีส์นี้นะครับ ชุดการสอนที่จะช่วยให้ทุกคนทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้มากมายนะครับ เราได้ทำทุกอย่างแล้วตั้งแต่การปรับ edge นะครับให้น้อยลง เส้นขอบเส้น segment ให้น้อยลง ลด face ให้น้อยลงนะครับ จากนั้นใช่ไหมเมื่อเราลดลงแล้วปุ๊บเนี่ยมีการปรับสไตล์ นะครับให้มันแบบดูเร็วขึ้น จากปรับสไตล์แล้วเมื่อไม่ไหวจริง ๆ แล้วนะครับ เราก็ต้องมาทำเป็นกรุ๊ปนะครับเป็นกรุ๊ปแล้วก็จัดการต่อนะโดยการ ปรับโมเดลให้มีแบบมีการใช้ layer นะในการ organize ในการเปิดปิด แล้วก็มี outliner ด้วย เราเรียนมาแล้วนะครับทั้งหมดละ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับ เป็นวิธีการทำงานที่มือโปรเขาใช้กัน แต่ มันมีบางอย่างที่ทุกคนต้องรู้นะครับ ก่อนจบซีรีส์นี้นะครับ ในการสอนชุดนี้นะครับ จะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเรารับโมเดลมาจากคนอื่น แบบนี้ครับ เนี่ย เห็นเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยโอ้โหไฟล์นี้มัน ส่งมานิดเดียวเองนะ มีแค่กล่องสี่เหลี่ยมอันเดียว แต่ดู ไปที่ Windows Model Info แล้วมาดูขนาดไฟล์ครับ นี่มันอะไรกันเนี่ย 32 เมก นี่แหละครับ คือปัญหา หลายคนนะครับที่ใช้โปรแกรม SketchUp อยู่นะครับ ไม่รู้ตัวเลยนะว่าไฟล์ที่มันใหญ่นะวันนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดจากการสร้างโมเดลเลย มันมีบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ และมือโปรทุกคนรู้ ถ้าต้องอยากนะครับ อยากทำงานเหมือนมือโปร จะต้องรู้ตรงนี้ให้ได้ครับ คลิปนี้จะขยี้ตรงนี้ และจะทำให้คนมีชีวิตดีๆครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยครับจำได้ไหมที่ผมเคยบอกไว้ว่า เวลาเราสร้างโมเดลขึ้นมาใช่ไหมกล่องสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหมเราไปที่คำสั่งในส่วนที่เป็น statistic นะครับ statistic นะครับ ตรง model info เนี่ยมันจะบอกว่ามันจะมีกี่ edge กี่ face ใช่ไหมครับ นี่ไหม12 นะครับ มี 12 อัน นะครับ มี face 6 อัน เหมือนจะมีแค่นี้ใช่ไหม แต่จริงๆถ้าเราเลื่อนดูครับ โอ้โห มีกรุ๊ป1อัน มี classification type 4 อัน มี component 296 ตัว เฮ้ย มันอยู่ตรงไหน มันมาได้ยังไง tag 128 อัน material 218 สไตล์ 5 โอ้โห อะไรเนี่ย มันมากันได้ยังไง ทั้งที่โมเดลมีแค่นี้เอง สาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเวลาเรา import export นำเข้าส่งออก เขียนแล้วลบ เขียนแล้วลบเนี่ยนะ มันมีแบบนี้ครับ SketchUp เนี่ยมันจะจำบางอย่างไว้ที่เราใช้งานอยู่ แม้เราลบไปแล้วครับ มันก็ยังจำอยู่ นะครับ ดังนั้นเองเนี่ยเรามาดูbasic ก่อนว่า SketchUp เนี่ยมันจำอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับ ถ้าเรามาดูตรงนี้ครับ ในส่วนที่เป็นตัว tags ก่อน Tags เห็นไหมครับ โอ้โห แท็กเยอะแยะเลย มันไม่ได้ใช้อ่ะ เนี่ยครับ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าไม่ได้ใช้นะ ถ้าไม่ใช้นะ คือต้องบอกบางทีมันใช้ไง แต่ถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยต้องเอาออก ไม่งั้นหนักเครื่องครับ สมมุติตอนนี้ผมเอาตรงนี้ ย้ายไปอยู่คอนกรีตก่อน พิมพ์ตรงนี้ search คอนกรีต ผมย้ายตรงนี้เป็นคอนกรีตนะครับ กดจึ๊บ แล้วก็ คลิกเลย อันนี้คือการเลือกนะครับ อันนี้ไปดูคลิปสอนที่ผ่านมาของผมนะ เดี๋ยวยังไงใน SketchUniverCity เราจะมีการใช้แท็กละเอียดอีกครั้งหนึ่งในวิชาแท็กนะครับหรือ Layer นะครับ ผมเปิดโหมด Color by Layer นี่เรียบร้อยละ ตอนนี้ผมมีแค่แท็กเดียวนะที่ผมต้องการ แต่ตอนนี้ไฟล์มันใหญ่มาก Windows Model Info โอเค นะครับ ขนาดไฟล์ ผมออกคำสั่งตัวนี้ครับจำให้ดีนะ ดูนะ คลิก แล้วออกคำสั่ง purge purge นะครับ กดคลิก purge นะครับ มันจะไล่เอา สิ่งที่ไม่ต้องการทิ้ง ตอนนี้มันค้างอยู่ครับ มันเยอะ รอเดี๋ยว เยอะมาก ค้างไปเลย <laughs> เห็นไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ตัวกันเลยนะครับ ที่เรามาเจอแบบนี้เข้าไปให้นะครับ บางทีเรา copy มาเนี่ย แท็กมันเยอะครับ โอเค เรียบร้อยครับ นะ ตอนนี้มันก็จะหายไปบางส่วนละผมเซฟครับ 327 ใช่ไหมดูลงไหม ลงไปนิดเดียว คำถามคือทำไมมันลงไปนิดเดียว แล้วทำไมไอ้ตรงนี้ยังไม่ลบครับ นั่นก็เพราะว่ามันมีปัจจัยอื่นอีกครับ ไม่ใช่แค่แท็กนะครับ มันจะมีส่วนที่เป็น component ครับ นี่ตรงนี้ component ครับ แล้วกดรูปบ้านนะ in model คือแท็กเหล่านั้นครับ มันโดนฝังอยู่ใน component ที่เราได้ใช้ครับ เนี่ย คือทุกครั้งที่เรา import component เข้ามาในโปรแกรม SketchUp ครับ โปรแกรม SketchUp มันจำนะ component เหล่านั้นไว้ แม้เราจะลบไปแล้วนะครับ มันยังจำอยู่นะครับ เนี่ยเราดึงมาเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ไอ้พวกนี้มันยังอยู่นะครับ เนี่ย มันสามารถจะดึงมาได้เรื่อยๆครับ เพราะว่า SketchUp เนี่ยอยากจะช่วย นะครับ ช่วยให้ทุกคนนะครับ สามารถที่จะนะครับ ดึงเอา component เดิมๆที่มัน ทำไว้เก็บไว้เนี่ย แล้วเอานำมาใช้ได้เพื่อป้องกันปัญหานะครับ ดังนั้นเองเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ใช้มันแล้วจริงๆอ่ะ เราก็ไม่ควรเก็บไว้ใช่ไหมครับ ถูกไหมทุกคน เก็ตเนาะ ดังนั้นเองเนี่ย สมมติผมใช้แค่นี้พอละ สมมติผมใช้แค่นี้พอนะ ทำยังไง เราก็ออกคำสั่งตรงนี้ครับ คลิกบริเวณนี้นะ เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้แล้วก็ purge unused แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง มันจะไล่เอาสิ่งที่ไม่ต้องการออกไปครับ purge unused เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ลองเซฟดู เห็นไหมครับ 32 เมกเหลือแค่ 5 เมกเอง นี่ครับ ชีวิตดีๆครับ เห็นไหมครับ เนี่ยไล่ไปแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ที่ใช้พอ เรียบร้อย ไฟล์ขนาดเล็กลงมากเลยนะครับแหมง่ายไหมครับทุกคน get ไหมกลับไปที่ tag ครับ tag เนี่ย เมื่อ component มันโดนลบไปแล้วถูกไหมครับ tag ที่อยู่ใน component เนี่ยมันก็ยังมาอยู่ดังนั้นเองเนี่ยถ้าอยากลบออกครับ เราก็กดตรงนี้ แล้วก็ purge unused แล้วก็รอแป๊บหนึ่งครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ ตอนนี้ tag ก็ลดลงแล้ว ผมก็จะมากด save ดูดิ5191เนื่องจาก tag มันไม่ทำให้ไฟล์ใหญ่มากนะครับ แต่ช่วยในการ organize นะแต่มันก็เลยทำให้ไฟล์เล็กลงไม่มากครับ โอเค ตอนนี้ทำไมเหลือแค่ 5 เมกนะครับ โอเค เรามาดูต่อ ยังมีอีกส่วนหนึ่งครับ ที่เรียกว่า material material นะครับ สีนะ กดตรงนี้ครับ in model ก็ยังมีสีที่เราไม่ได้ใช้อีกครับ โอ้โห เยอะแยะเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมใช้สีบางส่วน อ่ะ สีบางส่วนคือสีที่อยู่ในคนนี้แหละนะ มีอยู่แล้ว อ่ะ ผมกดตรงนี้ครับ คลิกแล้วก็ purge unused โอเค เหลือแค่นี้ละ save เห็นไหมครับ โอ้โห เมื่อสีหายจาก 5 เมกเหลือ 1 เมก 0.945 ครับ โอ้โห ง่ายไหมครับทุกคน easy and fun ไหมเนี่ยครับ ตอนนี้ก็สบายละ ไฟล์ก็เล็กลงแล้วครับดังนั้นเองเนี่ยจำให้ดีนะครับ tags มีมากไปไหม component เก็บไว้เยอะไปไหม ลบไปแล้วนะครับ ในส่วนที่เป็น material ที่ทาไว้ ลืมหรือเปล่าว่าเราลบไปแล้วครับ มา purge ไป purge ออกไปนะครับ ก็จบเลยนะครับ ต่อไป มันยังมีอีกเรียกว่าสไตล์ครับ สไตล์ก็เหมือนกันนะ เวลาเราเลือกสไตล์เยอะๆนะครับ กด in model ตรงนี้ มันก็จะมีสไตล์ของเราที่เราเลือกไว้ไม่ได้ใช้ครับเนี่ยสไตล์พวกนี้บางทีเราเลือกแค่บางส่วนถูกไหมมันค้างอยู่ ถ้ามันเยอะมันก็ดักเครื่องนะ โอเค ถ้าเราเลือกตัวนี้พอนะครับ เราก็กดตรงนี้ครับ เหมือนเดิมครับนะ purge unused ถ้ามัน purge ไม่ได้ สมมติถ้ามัน purge ไม่ได้นะ ก็ลบซะ เกิดอะไรขึ้น ค้างไปเลย ตาย เออ แปลก in model ครั้งหนึ่งเลือกตัวอื่นก่อนปึ๊บกลับมา in model อ่ะหายไปแล้ว เออ อ่ะ save ลบไปนิดเดียวครับ สไตล์มันไม่เยอะเท่าไหร่ เข้าใจไหมครับทุกคน เอาละ ผมจะลบทุกอย่างอีกครั้งหนึ่งครับ และตอนนี้ครับทุกคนดูนะ มันก็ยังค้างอยู่ถูกไหมครับ tag ก็ค้างอยู่ component ก็ค้างอยู่ material ค้างอยู่ แต่คราวนี้ครับ ผมอยากล้างทีเดียวเลย ขอย้ำนะครับ ต้องระวังให้ดีนะ บางครั้งเราอาจจะไม่ต้องการล้างทั้งหมดนะครับ คือเรารับไฟล์มาปุ๊บ แล้วอยากจะกดว่า เฮ้ย ช่วยล้างทุกอย่างที่มันค้างทิ้งได้ไหม ถ้ากดทีละอันตรงนี้มันเหนื่อยใช่ไหมครับ เรามาดูวิธีการกดที่ถูกต้องของมือโปรครับ ให้เราไปที่คำสั่งครับ statistic แล้วออกคำสั่งตรงนี้ครับ purge unused คือทีเดียวเลย เข้าใจไหมครับ คือกดทีเดียวตรงนี้จบเลย แต่ต้องระวังนะ ถ้าอะไรที่การใช้อยู่เนี่ยมันหายไปด้วยนะครับ ดังนั้นกดตรงนี้ครับ purge unused ดูนะ 6 3 35 ตรงนี้นะ กดจึ๊บ เรียบร้อยครับ ทั้งหมดหายเลยครับ แท็กหาย component หายนะครับ แล้วก็ material ก็หายครับ เหลือแค่ตัวที่เราใช้บางส่วน ซึ่งตรงนี้ก็จะอยู่ที่เรื่องของปลั๊กอินของเราแล้วแต่ละตัวแล้วครับนะครับอ่ะนั่นเองเนี่ย นี่แหละครับ คือเคล็ดลับครับ รับไฟล์มา อย่าลืมนะ ลองเช็คก่อน <laughs> ว่าโดนวางยาไว้ไหม ถ้าไม่โดนวางยาเนี่ย ก็ต้องไปดูว่าคนก่อนหน้านี้เขาลืมหรือเปล่า เขาลืมลบบางอย่างไปไหมอะไรที่ไม่ใช้ก็เอาออกครับ ไฟล์เชื่อไหมบางที 200 เมกเนี่ย อาจจะเหลือแค่ 5 เมกก็ได้ครับ ลองดูครับ